สวัสดีครับทุกคนครับ พูดถึงเรื่องเมาแล้วอาละวาด เมาแล้วเรื้อน เมาแล้วปั่นป่วนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าชาติไหนภาษาไหนเนี่ยมีคนประเภทนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนก็มีเรื่องประเภทนี้มาเข้าหูตลอด คือเมาแล้วก็คึกคะนองบ้างเมาแล้วไปอยู่กับเพื่อนกับฝูงเสียงดังรบกวนชาวบ้าน ในสมัยกรุงศรี ayutthaya ก็มีเหมือนกัน ทุกคนจำได้ไหมครับว่ากรุงศรี ayutthaya ของเราเนี่ยเป็นเมืองที่รวมชาวต่างชาติเนาะ ชาวต่างชาติก็จะเข้ามาค้าขายไม่ว่าจะเป็นแขกเปอร์เซีย อินเดียจีน หรือแม้แต่ฝรั่งมังค่านะครับ อย่างฮอลันดาเอยโปรตุเกสเอยนะครับ ล้วนเข้ามาอยู่ในกรุงศรี ayutthaya ด้วยกันทั้งสิ้น และมียุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ก็มีชาวดัชนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของวันวลิตนะครับ ตอนนั้นวันวลิตก็อนุญาตให้ชาวดัชพวกนี้นะครับไปพักผ่อนได้ เพราะว่าวันนั้นไม่มีงานอะไรแบบนี้ประมาณ 10 กว่าคนนะครับ วันวลิตเนี่ยตอนนั้นเขาเป็นผู้ดูแลกิจการการค้าของบริษัทอินเดียตะวันออกนะครับของฮอลันดา ก็นั่นแหละสมัยนั้นก็มีวันหยุดเหมือนกันนะครับ วันวลิตก็เลยอนุญาตให้คนพวกนี้นะครับไปนั่งเรือพักผ่อนชมบ้านชมเมืองได้ แต่ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ บรรยากาศกรุงศรี ayutthaya มันดีหรือว่ายังไงนะครับ มันเคลิบเคลิ้มนะครับ เที่ยวไปได้สักพักก็ไปนั่งดื่มสุรากันในวัดด้วยนะครับ ไปกินเหล้าในวัดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ แล้วก็เป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำด้วย โอ้เข้าใจเลือกบรรยากาศนะครับ ชิลเลยนะครับ พอดื่มกันได้ที่นะครับ มีชาวดัช2คนนะครับ เมากว่าเพื่อนนะครับ เดินลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ทำท่าทางก้าวร้าวจะไปต่อยไปตีเขานะครับ ด่าเขาบ้างนะครับ หรือว่าตีจริงๆก็มีนะครับ แถมยังบุกเข้าไปในบ้านของชาวกรุงศรี ayutthaya นะครับ แล้วก็ฉกฉวยอาหารมาตามใจชอบ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ บุกบ้านเรือนประชาชนธรรมดายังไม่พอ ไปบุกวังของน้องพระเจ้าปราสาททองนะครับ ทำร้ายข้าทาสบริวารในวัง ภายหลังก็มากันเยอะๆครับ ก็เลยช่วยกันล้อมแล้วก็จับตัวชาวดัชคนนั้นไว้ได้นะครับ จับได้1คนนะครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งหนีรอดไปได้ ตอนนั้นเรื่องนี้ก็เป็น Talk of the Town ในกรุงศรี ayutthaya เลยนะครับ ว่าเนี่ยโอ้โหฝรั่งไป บุกวังน้องพระเจ้าแผ่นดินนะครับ หลังจากนั้นชาวดัชนะครับตอนนั้นวันนั้นก็ไม่มีใครกล้าออกจากที่พักเลย พอสมเด็จพระเจ้าปราสาททองรู้นะครับ ว่ากันว่าท่านทรงโกรธมากเลยนะครับ แล้วก็มีข่าวลือว่าขุนนางหัวหน้าชาวญี่ปุ่นเนี่ยพยายามยุยงด้วยนะครับ ยุยงให้ประหารชีวิตชาวดัชไปเลยนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ คือชาวต่างชาติเขาก็จะมีผลประโยชน์ของเขาเนาะ เรื่องการค้าขายนะครับ ถ้าตัดชาติใดชาติหนึ่งออกไปเนี่ยผลประโยชน์มันก็จะตกมาอยู่ในชาติตัวเองนะครับ ดังนั้นญี่ปุ่นเขาก็เลยยุนะครับ มันก็เป็นธรรมดาของยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ยุให้ประหาร แต่ว่าก็ไม่ได้ประหารนะครับ แล้วก็ตอนนั้นวันวลิตอ่ะก็ได้ติดต่อพระคลังนะครับ ให้ช่วยกราบบังคมทูลให้สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยไว้ชีวิตนะครับ แล้วก็ ได้รับความเห็นชอบจากขุนนางแหละนะครับ แล้วก็บอกต่อไปอีกว่าก็เห็นแก่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ คนฮอลแลนด์คนดัตช์เนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายของสยามอะไรก็ว่าไป แล้วก็วันวลิตก็ต้องเดินทางไปจ่ายค่าไถ่ค่าปรับอะไรมากมายเลยนะเพราะมันเป็นค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่ในสมัยนั้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะมันเกิดที่วัดนะครับไปกินเหล้าที่วัด แล้วคุณก็จะมาเนี่ยทำร้ายด่าทอคนกรุงศรี ayutthaya นะครับ ไม่พอนะครับยังไปบุกวังของเชื้อพระวงศ์ด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่เกือบจะให้อภัยไม่ได้เลยนะครับ แต่ตอนนั้นก็รอดไปนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องสนุกๆนะครับ เอามาเล่าให้ฟังแก้เบื่อกันนะครับ ว่าตอนนั้นสมัย ayutthaya มีฝรั่งเมานะครับ แล้วก็ไปบุกพระราชวังของเชื้อพระวงศ์ด้วยนะครับ แต่ว่าก็รอดชีวิตออกมาได้นะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ